สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาแกงขี้เหล็กนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นกะทินะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี้จะเป็นสูตรของ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จะแกงกะทินะคะ ไม่ใส่ใบยะนางนะคะ ใส่ปลาโขกด้วยนะคะ ถ้าไม่มีปลาสดก็ใส่ปลาย่างหรือว่าใส่ ปลากระป๋องก็ได้นะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมใส่ปลาสดนะคะ แล้วก็ไม่มีปลาย่างใส่เป็น เนื้อชิ้นนะคะ จะใส่หมูแทนนะคะ หมูก็คือใส่หมูสดเลยนะคะ ก็เคี่ยวไปกับกะทินะคะ เพื่อให้เนื้อหมูนี้ ดูดซึมเอาเนื้อกะทิลงไปนะคะ จะทำให้ หมูนี้นุ่มแล้วก็หวานนะคะ อันนี้เดี๋ยวรอเคี่ยวสักแป๊บนะคะ ส่วนน้ำพริกก็จะใช้น้ำพริกแกงเผ็ดปกตินะคะ ก็จะใช้โขลกนะคะ โขลกให้ละเอียดละเอียดนะคะ เมื่อเราตำน้ำพริกละเอียดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ปลาที่เราต้มไปกับกะทิเมื่อกี้นี่นะคะ แล้วเราก็โขลกนะคะ โขลกให้เนื้อปลานี้ละเอียดนะคะ ละเอียดเนียนนะคะ เพื่อสร้างความเข้มข้นให้กับแกง ขี้เหล็กนะคะ นี่ค่ะ ส่วนขี้เหล็กนี้ เราต้มไว้แล้วนะคะ เราจะใช้ต้มน้ำสองน้ำหรือว่าสามน้ำหรือว่าน้ำเดียว อันนี้ก็แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละบ้านนะคะ ของบ้านไร่วังพยอมนี้ต้มสองน้ำก็ใช้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงกัน ส่วนอันนี้กะทิที่เราต้มปลาไปแล้วนะคะ เขาก็เดือด เราก็จะหรี่ไฟให้อ่อนลงมา เดี๋ยวเขาจะแตกมันนะคะ แกงขี้เหล็กถ้าแตกมันไม่อร่อยนะคะ จะต้องให้น้ำขาวข้น ไม่รู้ว่าบ้านอื่น ทางภาคอื่นเขาแกงกันแบบนี้หรือเปล่านะคะ แต่ของบ้านไร่วังพยอมนี้จะแกงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขี้เหล็กนะคะ ที่เรา คั้นเอาน้ำต้มออกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ไปแล้วเดี๋ยวคนๆ เกลี่ยเกลี่ยให้เขากระจายนะคะ น้ำแดงเลย กะทิจะเป็นมันซะแล้วเนาะ เพราะว่า ลืมไม่ได้ต้มปลาก่อนนะคะ ไปต้มปลาทีหลัง นี่ค่ะ ก็จะได้น้ำข้นๆแบบนี้นะคะ ดูน่ากินมากเลย นี่ค่ะเรากระจายเนื้อขี้เหล็กออกมาแล้วนะคะนี่ค่ะเริ่มกลิ่นหอมนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยนะคะ ใส่ลงไปสักประมาณ2 สารพีนะคะจะเป็นปลาร้าที่เราทำเองแล้วหล่นก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นปลาร้าที่เราซื้อเป็นขวดก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกของแต่ละบ้านนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ข้นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยว เราจะ มาใส่หัวกะทิกันนะคะนี่ค่ะ นี่คือหัวกะทินะคะ หัวกะทิที่เราจะเอาไว้ใส่โรยหน้าแกงขี้เหล็กของภาคกลางนะคะนี่ค่ะ เราจะใส่ หัวกะทิ น้ำเขาก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะแล้วก็จะเป็นสีขาวนวลแบบนี้นะคะ ถ้าเราแกงขายในภาคกลางนะคะ นี่ค่ะจะต้องให้น้ำสีขาวแบบนี้นะคะขาวนวลแบบนี้นะคะ แกงขี้เหล็กจะไม่ให้น้ำแดงขึ้นมานะคะนี่เราใส่ หัวกะทิลงไปนะคะ เขาจะมีสีขาวนวลพอเขาเดือดแล้วเราก็ยกลงได้เลยนะคะหรือว่าชิมตามชอบใจ ใครจะใส่ปลาย่างใส่หมูใส่เนื้อย่างได้หมดนะคะ และเราก็จะเติมรสด้วยน้ำปลานะคะเพราะว่า ปลาร้าเราไม่เค็มมากนะคะ นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาสัก2 สารพี แล้วก็ ลองคนและชิมดูก่อนนะคะ ว่าใช้ได้หรือเปล่า รสชาติกลมกล่อมหรือยัง เพราะว่าจะหวานมันกับกะทิอยู่แล้วนะคะความขมก็หายไป เดี๋ยวรอเดือดนะคะเมื่อเดือดแล้วก็ใช้ได้ยกลงตักกินได้เลยนะคะ รสชาติกลมกล่อมใช้ได้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแกงขี้เหล็ก ของบ้านไร่วังพยอมนะคะเขตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แต่บางที่บางบ้านเขาก็อาจจะใส่ ใบยะนางลงไปด้วยนะคะแต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปตักใส่ถ้วยกันนะคะ ตอนนี้แกงขี้เหล็กของบ้านไร่วังพยอมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสามารถตักกินได้เลยนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ